เยอะที่แรกคิดว่าจะมีโชว์เนาะแต่ว่ามีเยอะ
อ่ะเราจะหาดาวนะคะ
อ่ะเลื่อนมาเลื่อนมาคนสวยเลื่อนมาลูกเลื่อนมา เดี๋ยวเพื่อนๆจะชิดเวทีกันไปฝั่งนู้น เดี๋ยวผู้ชมด้านล่างนะคะ คอยเป็นคนให้คะแนนเนาะว่าเออคนน้องคนไหนจะเต้นเยอะสุด ไหนมีกี่คนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรียงให้นับดีกว่าพี่เฟิร์นไม่นับเดี๋ยวให้นับนับเองเนาะอ่ะมีกี่คนนับนับคนที่เท่าไหร่คะ
สอง สาม สี่ ห้าครับ เจ็ดค่ะ
คนที่ห้าแล้วทำไมคนที่เจ็ดล่ะ คนที่ห้าเราต้องคนที่
แปด
เอาคนที่ห้าแล้วคนที่แปดก็ยังไม่ใช่ คนที่ห้าเอาเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็
คนที่ ห้าค่ะ
คนที่ห้าเราก็ต้องคนที่หกสิคะ โอเคไหมห้าเราก็หกเนาะ
ที่เจ็ดค่ะ
พี่ดูดิ เขินเขินคนสวยต้องบอกว่าแปดโอเคไหมคะ เนาะเอาเงยหน้าขึ้นมาหน่อย เงยหน้าขึ้นมาหน่อยยิ้มหวาน ยิ้มหวานเออ ต้องแปดนะคะ คนสวยต้องแปดเนาะ แล้วก็แปดแล้วก็ เก้าอ่าเก้าและรูปหล่อก็ต้องเป็นคนที่สิบเนาะ <laughs> รูปหล่อคนที่สิบอ่ะพี่เนย เริ่มจากฝั่งนี้เนาะสิบแล้วก็
เอ็ดค่ะ สิบสองค่ะ